Internet คือการสื่อสาร
คือ
เอ๊ะเหรอ
เครือข่ายครับ เป็นแหล่งข้อมูลที่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงกันได้
ก็ไอ้ที่มันเอาไว้ส่งข้อมูลทางมือถือไง ที่มันเอามือถือมาต่อกันน่ะแล้วก็ส่งข้อมูล
นั่นมันอินฟราเรด
อ้าวเหรอ
เหมือนเป็นแบบสื่ออย่างหนึ่ง เป็น เหมือนถนนที่ไว้ส่งข้อมูลระหว่างกันและกัน เป็นถนนที่แบบไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีไม่มีประเทศไหนเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของหลายๆคน อย่างเช่น MySpace หรือว่า ไฮไฟ อย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่มันขนานกับชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันอะขนานนะพี่วิ่งขนานกันแบบ เราต้องอยู่กับมันอะ แบบ มันเป็นได้หลายอย่างแต่ผมพูดง่ายๆว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่มันมาขนานกับมนุษย์ชีวิตในวันนี้
And I was surprised, 'cause I saw everyone.